สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวชมตลาดปลาที่เจเจอีกแล้วนะครับ ร้านปลาหมอสีสวยงามนะครับร้านพี่เอ๋ Fish Shop นะครับดูนะฮะ ตัวแรกเลย หัวโหนกเลยฮะหู อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าลูกปิงปองลูกบอลนะเนี่ย ใหญ่มาก เชื่องน่ารักเลยฮะ ดูต่อไปฮะข้างล่าง มีร่วมโครงการด้วยครับนะครับเราชนะคนละครึ่งด้วยนะดีเลย ประหยัดตังค์ในยุคนี้ โควิดนะฮะ นี่มุกเยอะเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวไปอีกโซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรู้จักเจ้าของร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอชมปลาหน่อยครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ มันจะมีปลาหลายไซส์หลายขนาด
ครับ ได้ครับ
เข้าไปดูได้เลย
ขอบคุณครับ
ข้างบนมันก็จะเป็น Golden Base เป็นปลาลอกเข้าไปดูไปได้เลย
ได้ครับมาดูครับ
ค่ะได้เลย
แต่ตัวนี้น่ารักสวยงามนี่
ตัวนี้เป็น PB เป็น Golden Base
Golden Base อ๋อก็คือพื้นเบสสีทองนะ
มันเป็น ปลาเป็นปลาลอก
ปลาลอก
เป็นปลามุก
ครับ ครับ
เนี่ยตัวนี้มันเป็นปลาเนื้อมุกเวลาลอกสีมันจะจืดนิดนึง
แต่อมทองทองเลยนะทั้งตัวเลยนะโหหัวใหญ่มาก
ตัวล่างก็เป็น Flowerhorn
นี่ราคาไม่แรงเลย2,000พวกนี้สายคำฟ้าหมดใช่ไหมฮะ
ค่ะตัวนี้เป็น flower เป็น flower
Flower อ๋อโอเคครับ โหสมัยนี้ราคาไม่แรงนะก่อนๆนี่ตัวเป็นแสนหลายหมื่นถึงแสนนะจำได้
ค่ะ เป็นหลักหมื่นค่ะ
หลักหมื่นเลย ฝั่งนี้ก็สวยครับแดงแป๊ด
ตัวนี้เป็น F1
ครับ
เป็น F1 ตาขาว
อ๋อสวยมากเลยครับ
อายุ1 ปี
แดงเลยนะฮะ
ใช่ พวกนี้จะได้ความแดง
หนึ่งปีตัวใหญ่อย่างนี้เลยครับโอ้โหโตไวมาก
ใช่ค่ะ ปลาที่ร้านจะเน้นเรื่องสายเลือดเก่า
ครับผม
สายเลือดเก่าเนี่ยปลาจะเดินไซส์ใหญ่
ครับ อ่าครับ
นะคะปลาจะไม่ใช่ไซส์เล็กอย่างตัวล่างเนี่ย
ครับ ครับ
อายุแก่สุดในร้าน2 ปี
โอ้โห
ตัวนี้ก็เป็น F1 เหมือนกัน
รุ่น F1 ก็รุ่นแรกนะครับลูกรุ่นแรกใช่ไหมฮะ
เอาไม่ใช่ค่ะ F1 ก็คือเป็นการผสมระหว่างFlowerhorn กับสาวแท้
อ่าครับ
ลูกจะออกมาเป็นลูก F เรียกว่ากัมฟา F1 ลูกครึ่ง 50-50
อ่าครับ ครับแล้วก็มาตีกันเองอีกทีป่ะฮะ
ใช่แล้วก็คือ F1 ตัวผู้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ความเป็นหมันเขาจะเยอะเราก็จะใช้ได้เฉพาะตัวเมีย F1 มาผสมกับ Flower อีกรอบนึง
อ่าครับ
ลูกก็จะออกมาเป็นกัมฟา F2
ครับ
คนจะเล่นกันที่ F2
มันคือเข้มข้นกว่าใช่ไหมฮะ
ลูกทรงเขาจะกลมกลืนสวยขึ้นใช่พัฒนาสวยขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
พัฒนา อ่าครับพัฒนา ครับ
F2 ที่โอเคช่องแรกเนี่ยจะเป็น F2 ที่ ทรงสวย
สวยเลยนะ
ทรงสวยช่อง
ก็เหมือนปลามังกรนะมี
ค่ะ
ไกลถึง F5 ไปแล้วอ่าครับ
ใช่มันหลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันเลย
หลักการเดียวกันในการผสมเนี่ยสองช่องเป็นเนี่ยเป็น F2 คนก็จะเล่นกันที่ F2
โอ้สวยมากนะครับ
ปลาที่ร้านก็หลายไซส์
เดี๋ยวลองไปดูอีกมุมนึงนะครับมุมนึงนะครับ สวยน่ารักนะครับท่านผู้ชมก็มาติดต่อดูได้นะครับร้านพี่เอ๋นะ Fish Shop นะครับ ไม่แรงครับ 2,500 นี่ 2,000 อนาคตหัวมากแล้ว ตัวดั้งสวยนะ 1,200 หัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห อันนี้ผิวนวลนะครับเนี่ยสวย
ค่ะ
หัวระเบิดเลยอ่ะ ปิงปองเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ หน้าตาเหมือนนกแก้วคิงคอง
ไม่แรงครับ1,200เองแต่เราก็นึกว่าหลายพันนึกว่า 3-4 พัน สวยครับเนี่ยเกรด 1,200 สวยเยอะมาก
ราคาก็ลดคุยได้
ครับ คุยได้ครับมีราคาพิเศษด้วยนะ
รับประกันปลาด้วยร้านนี้รับประกันปลา
โหดูมุก นี่ 2,500 รับประกันปลาด้วยครับเจ็บไข้ได้ป่วยปรึกษาพี่เอได้นะครับ มาแถบนี้ ปลาดีเยอะเลยนะเนี่ย สวยเยอะเลย800ก็มีนะครับนี่ งบประหยัดแต่ได้ปลาดีนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ถูกขายไปแล้วโซนะฮะถูกขายไปแล้ว นี่โอ้โห ตัวนี้ลายพลอยเลยมุก โอ้สวยนะเนี่ย นะครับ นี่ 2,000
ข้างล่างจะเป็นไซส์เล็กสุด
ครับถ้าข้างล่างนี่เล็กสุดนะครับสตาร์ท800ก็มีนะครับนี่สวยเลย ที่นี่จะเน้นสายคัมฟา
เป็นกัมฟา F2 ค่ะ
F2 นะครับโอเคนะครับ
ที่ร้านจะเป็นกัมฟา F2
กัมฟา S2 นะครับ F2 เป็นรุ่นที่2ครับก็ รูปทรงแล้วก็สีสันก็เข้มขึ้นนะฮะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไม่หยุดนิ่งนะฮะปลา โอ้สวยนี่ 2,000 นะตัวนี้ โอ้สวยมากนี่แต่ตัวเนี้ย ผมชอบตัวนี้เหมือนกันนะมันสวยดิสีเขาแปลกดีฮะ
ตัวนี้เขาก็เป็น GB เป็น Golden Base คือปลาลอกอะค่ะ
ปลาลอก Golden Base คือพื้นผิวของปลาจะทองทองแดงแดงสวยนะครับ
คือผิวเขาลอก
1,800 เองดูราคานี่โอ้โห นะครับรีบมาเลยนะฮะ ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวที่ปิดนะครับ
ค่ะ
มาเลยนะครับ ร้านพี่เอ๋ Fish Shop ใจดีนะครับ โอเคครับปลาดีมีคุณภาพราคาไม่แรงเลยขอบคุณมากครับพี่เอ๋ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับมาอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่เอ๋ Fish Shop นะครับ
เออ
โอเค
ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ